เมื่อนี้ผมก็ได้สั่งแนวห้อยของนะครับ อ่ายี่ห้อ อย่างนะ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะ เอามาใส่หม่องข้อรถนะครับไว้แต่ห้อยของ อ่าผู้ใดสนใจก็ ที่นี่ตะกร้าด้านล่างคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีติดตั้งครับที่นี้ วิธีติดตั้งก็แสนง่าย อ่าก็เจ้ามีน็อตมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาก็ ไขน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับจะมีน็อตสองตัวอยู่นี่ อ่า ไขน็อตตัวนี้ออกมันจะได้จังซี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาขัน ตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ชุบมานะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ น็อตใส่ไปจังซี่ ชุบ ไป ครับนี่ มาข้างนี้ก็ได้นะครับ มันจะเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยครับ